ฮะ อะไรนะ เกมนี้ไม่ pay to win อย่างนั้นล่ะ โอ้เช ไม่กูไม่เชื่อ โอเคกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเลยจีนอเมริกาอังกฤษเหนือใต้ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเอง AFK Gaming มันมีเสียงเดินนิดนึง ก็คนดูคงเหงากันมากไม่มีอะไรให้ดูกันใช่ไหมวันนี้เรากลับมาแล้ว AFK Gaming นะครับผมก็ช่วงนี้คอนเทนต์อาจจะห่างหายกันไปบ่อยเนื่องจากพี่ใกล้สอบกลางภาคมันจะทำให้พี่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ลืมอัดแล้วก็ไม่มีคอนเทนต์ มีหลายๆอย่างแหละ ก็วันนี้กลับมากันแล้วนะครับผมเย้ ก็สำหรับวันนี้เราก็ยังมาอยู่กันในเกม Untitled Boxing Game นั่นเองนะครับผม ก็เกมนี้เนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมที่ ไม่ pay to win แน่นอนซึ่งผมก็งงเหมือนกันนะว่าไม่ pay to win แต่มึงมี spin ฮะ ก็หลังจากที่พี่ได้ลองเล่นไปวันหนึ่งมั้งจำไม่ได้ ก็ได้ลองเข้าไปเล่นนิดหน่อยแล้วปรากฏว่าก็รู้สึกว่า มีความแบบ ยังไง ยังตัดสินไม่ได้ว่าอย่างนี้คือ pay to win หรือเปล่าแต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยไป let's go boy
A few moments later.
โอเคครับผมก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งพี่อย่างที่บอกไปแล้วว่าพี่เนี่ยได้ลองมาเล่นก่อนแล้วนะครับผมก็เลยอยากจะมาแบบว่าลองเซิร์งดูว่าสรุปแล้วเกมมันไม่ pay to win จริงใช่ไหมก็พี่เนี่ยได้เป็นแฮนโลอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่มันเป็นสไตล์ระดับ mythic ก็ลองฝึกเล่นมาหน่อยนึงแล้วล่ะก็พอแบบพอจับไตได้บ้างว่ามันต้องเล่นอะไรยังไงแต่ว่าเนี่ยเห็นปะ stamina คือมันแบบมันหมดง่ายมากเลย เกมนี้เชิงค่อนข้างหนานะ อุ๊บอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่บกเวลาเราบล็อกเนี่ยเวลาศัตรูต่อยมามันก็ยังต่อยเข้าอยู่นะพี่ก็เลยรู้สึกว่า บล็อกไปก็น่าจะแค่ลด damage ธรรมดาไม่น่ามีอะไร รับไว้เมื่อกี้น่าจะหลบ อุ๊ย ไอ มาโอ้โอ้ เนี่ยพี่บอกพี่เพิ่งเล่นมาวันเดียวเล่นไม่เก่งเลยเล่นโคตรแบบบัดสีอะเล่นบัดสีจัดอะ เราลองเข้าไปให้มันหลบ อึ๊บอ่ะ อ่ะ อ่ะ เซิงโคตรหนา นี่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 ไง นี่ไง นี่ไง ก็มาดีอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย บกบกบก มาดิมาดิ มาดิ อุ๊ยแย่ละ อุ้ยอุ้ย โดนกดยับเลยเนี่ยพี่ เล่นไม่ได้เล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็นแล้วน้องๆคนไหนที่เล่นเป็นก็บอกพี่ด้วยนะครับผมว่ามันเล่นอะไรยังไงเนาะ ก็ นี่เป็นเกมที่ เอ้ย
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอซีหม้อสองห่อใส่ไข่เนี่ย คุณจะเข้าใจหรือไม่ เขาจ้องจะเล่นคุณ
ดูตรงแล้วพี่ก็แพ้ฝีมือมันจริงๆแหละเชิงมันหนามันต่อยรัวๆพี่ไม่ได้เล่นเลยแม่งเล่นตึงจาดไอ้นี่มันตึงจาดไอ้นี่มันตึงจาด ก็ถามว่าเป็นเกมที่สนุกไหมสนุกนะแต่จะดีมากเลยถ้าเราไม่เจอ toxic player อะไรแบบนี้เนาะ นะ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  นี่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  นี่ไง
Muchas gracias, oficial. Este es para vosotros.
นี่ไงโดนกูนี่นี่ นี่นี่นี่สวัสดีครับ สวัสดีครับสุดหล่อ นี่ดาวไปดิ โดน โอเคเท่านี้ก็ดาวเท่ากันละ เกมนี้เนี่ยดาวได้ทั้งหมด3รอบเนาะจะเป็นแบบว่า3ยกนะครับผมไม่ได้มีจำกัดเวลาเนาะ นี่ไงแรงหมดแรงหมดก็โดนดิ เฮ้ย โอ้แหลกแหลกแหลก เอาพี่เอาแหลกกูแหลก นี่ไง นี่ไงโดนกูต่อยหลอกนะปึ๊บ นี่ไงนี่ไงนี่ไงโดนหลอกไงโดนหลอกอู้กูเนี่ยโดนหลอกกูเนี่ยโดนหลอก มันแหลกอ่ะมันแหลกอะไรวะ แหลกอะไรวะเนี่ยมันแหลกอะไร เฮ้ยแหลกอะไรเนี่ยมึงแหลกอะไรมึงแหลกอะไรอ่ะ มึงแหลกอะไรอ่ะ อุ้ยมึงแหลกอะไรเนี่ยมึงแหลกอะไรเนี่ยงงกูงงกูงงแหลกอะไรเนี่ย แหลกอะไรวะเนี่ยโอ้ กูแหลกทุเรศมาก มึงแหลกได้ทุเรศมาก อุ้ย โอ้เคาน์เตอร์ได้นะแต่แรงหมด อุ๊ย โอ้ยนี่แม่งเซิงหนาจัด เซิงมันหนาเซิงมันหนา อุ๊ย เชี่ยต่อยวืด โอ้ยดาว โอ้ยต่อยวืดชิบหายแล้วกูแพ้แน่เลยดาวไป2นะเนี่ย โอ้ อย่าเพิ่งไปชิดกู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  พยายามอย่าเข้ามุมนะพยายามอย่าเข้ามุม พยายามอย่าเข้ามุมพยายามอย่าเข้ามุม พยายามอย่าเข้ามุม พยายามอย่าเข้ามุมพยายามอย่าเข้ามุม พยายามอย่าเข้ามุม นี่อุ้ย บล็อกกูอีก โอ้ โอ้ย โอ้ นี่ไงดาว บล็อก พี่ดาวไปหมดละพี่ดาวไปครบละพี่ดาวไปครบละ โอ้แพ้เรียบร้อย KO นัดแมตช์เดียวก็คือกินไป7 นาทีก็ อัดแค่นี้แล้วกัน ต้องไปฝึกเพิ่ม ก็สำหรับใครชอบเกมนี้ อยากให้มี part 2ก็กดไลค์กดแชร์ เม้นมาใต้คลิปว่าอยากให้มี part 2ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามารับชม
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา กระผมอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่า มีหลายคนมีปัญหาเรื่องควยสั้นควยเล็ก ก็เลยพยายามไปอัปเกรดควย ให้แม่งทั้งยาวทั้ง